เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes วันนี้เสนอตอนวันคล้ายวันสถาปนาองค์พระหลักเมืองครบรอบ 240 ปี
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
ตามประเพณีโบราณเกี่ยวกับการสร้างบ้านสร้างเมืองนั้นจะต้องมีการกระทำพิธียกเสาหลักเมืองขึ้นในที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรยึดถือเป็นหลักชัยทางจิตใจอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขสวัสดีดังนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นปฐมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งหลักเมืองขึ้นโดยทรงวางพระฤกษ์ฝังเสาหลักเมืองเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น10ค่ำเดือน6ปีขานจุลศักราช 1144 ตรงกับวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 พร้อมกับได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างศาลประดิษฐานรูปเทพารักษ์สำคัญสำหรับพระนครขึ้นด้วยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเสาหลักเมืองต้นใหม่ขึ้นพร้อมกับให้บูรณะปฏิสังขรณ์อาคารศาลหลักเมืองโดยประกอบพิธีบวงสรวงเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2396 ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงปรับปรุงพระนครครั้งใหญ่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญเทพารักษ์ทั้ง 5 ได้แก่ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าเจตคุปและเจ้าหอกลอง มาประดิษฐานรวมกันไว้ในศาลหลักเมืองโดยแรกเริ่มนั้นศาลหลักเมืองอยู่ในความปกครองของกระทรวงกลาโหมซึ่งมอบให้กรมเชื้อเพลิงเป็นผู้ดูแลในปีพุทธศักราช 2480 และต่อมามอบหมายให้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นผู้ดูแลตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2491 จนถึงปัจจุบัน โดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกรมศิลปากรดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลหลักเมืองให้งามสง่าสมกับเป็นที่ประดิษฐานแห่งเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาพระนครและเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนชาวไทยมาช้านานซึ่งในโอกาสฉลองสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปีเมื่อวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2525 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีสมโภชพระหลักเมืองอัญเชิญเสาหลักเมืองต้นเดิมมาประดิษฐานไว้คู่กับเสาหลักเมืองต้นใหม่พร้อมกับสร้างศาลเทพารักษ์ขึ้นใหม่ทางทิศตะวันออกของศาลหลักเมือง วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาองค์พระหลักเมือง เนื่องในโอกาสการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีครบรอบ 240 ปี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะนายกสภาทหารผ่านศึกเป็นประธานในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาพุทธและพิธีบวงสรวงสังเวยตามพิธีพราหมณ์โดยได้นิมนต์สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรประกอบพิธีทางศาสนาพุทธโดยมีพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกสุชาติหนองบัวเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมและพลเอกสันทัศน์นันทิภาคิรันผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมด้วยคุณพันชิตานันทิภาคิรันนายกสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและผู้บริหารระดับสูงขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ และเพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมในโอกาสสำคัญของวันคล้ายวันสถาปนาองค์พระหลักเมืองและการครบรอบ 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้ขยายเวลาเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะศาลหลักเมืองเป็นกรณีพิเศษด้วย